ค่ะสวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่สามนะคะ ในการเรียนวิทยาศาสตร์ของเรา ชื่อนะ ครูสุ่มนะ เอาแบบสุ่มนะ
Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow.
ความสัมพันธ์นะคะของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์แรกเลยนะคะ นั่นก็คือการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะครูยุยกตัวอย่างเช่นที่เราชอบมากเลย นั่นก็คือผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะมีลักษณะเด่นความสวยงามเพื่อล่อผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อก็จะไปดูดน้ำหวานจากดอกไม้นะคะลำพังที่มันดูดเนี่ยนะคะ ขาของผีเสื้อนักเรียนเห็นขาของผีเสื้อนะเนี่ยขาเล็กๆของผีเสื้อเนี่ยมันไปเหยียบอะไรลูกตอบมาค่ะ มันไปเหยียบอะไรลูกมันไปเหยียบ เกสรเก่งมากค่ะ มันไปเหยียบเกสร มันดูดต้นนี้มันไม่อิ่มนะลูกนะมันมันดูดต้นนี้มันไม่อิ่มนะคะ มันก็ไปดูดอีกต้นหนึ่งนะคะ พอมันไปดูดอีกต้นหนึ่งเนี่ยในระหว่างนี้เนี่ยนะคะมันจะมีอะไรลูกเกสรติดอยู่ที่ขาใช่ไหมคะ เกสรติดอยู่ที่ขา พอมันไปเหยียบอีกดอกหนึ่งเกสรมันก็จะไปติดกับอีกดอกหนึ่งซึ่งเป็นการปฏิสนธิ ของพืชเลยนะคะ ดังนั้นพืชมีประโยชน์จากผีเสื้อนั่นก็คือช่วยในเรื่องของการปฏิสนธิ ส่วนผึ้งได้รับประโยชน์จากดอกไม้คือได้กินน้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ต่อไปนักเรียนเห็นทางขวามือนะลูกนะ มีควายอยู่ตัวหนึ่งนะคะ มีควายอยู่ตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีนกเอี้ยง นกเอี้ยงนะคะ นกเอี้ยงกับควายนะคะ นกเอี้ยงเนี่ยนะคะ ควายเนี่ยนะคะ มันคันมากเลยบนหลังเนี่ยนะคะ เพราะว่ามี มีเขาเรียกอะไรนะอาจจะเป็นพวกเห็บนะคะ พวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยไปกัดนะคะ มัน มันไม่สามารถเอาขามันไปเกาได้นะคะ มันคันมากนะคะ แล้วนะคะ มันจะมีนกเอี้ยงเนี่ยนะคะ ด้วยความที่หิวนะคะ มันก็มาเกาะนะคะ บนหลังควาย แล้วมันก็จะไปกินพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนหลังควายนะคะ ที่ทำให้ควายเนี่ยคันนะคะ อ่า นะคะ ถามว่าควายเนี่ยนะคะ พอมีนกเอี้ยงมากินควายก็ได้รับประโยชน์คือโอ้ยฉันได้สบายตัวแล้วนะคะ ฉันได้สบายตัวแล้ว ฉันไม่คันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนแมลงมันก็ได้กินเห็บหรือว่าได้กินแมลงได้กิน แมลงบนหลังควายเป็นอาหารนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ต่อเด้อ อ่ะตั้งใจมากลูกเยี่ยมเลยนะคะ โอเคเนาะ อ่า เพราะมันไม่สามารถปรับตัวได้ใช่ไหม โอเค เก่งมากลูกนะคะ รอดแล้วนะหนึ่งคนห้องหนึ่ง ต่อไปห้องสองค่ะ ขอบคุณค่ะธัญวี ต่อไปห้องสองค่ะ ห้องสองซูม เอา ห้องสองครูยูชอบคนที่ชื่อรัชตา รายงานตัวลูก รัชตา สวัสดีค่ะ
รัชตาค่ะ
ค่ะ รัชตาค่ะ
Cause your love is so sweet, you are my everything. 첫날 밤에 단 꿈에 젖어.